สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านและนี่คือเกมขอ l ยูทีเวิร์ลวอร์2นะครับผมพาร์ทที่แล้วเป็นพาร์ทที่3าพาร์ทนี้เราจะมา SOE อะไรวะ For a month we've been tightening the noose around the last escaping crowds as we roll towards Paris, but like a cornered rattler, you can bet they got one last. If we're gonna make our mark, we gotta be ready for anything. เขาโค้งฟันเหนียวไว้ทีมนั่นคือเอสโออีจริง ย่มีบางอย่างใหญ่ยิ่งใหญ่เลยหะอนะวะเดวิดอย่างนี้ปะเราได้รับข้อมูลมาว่าเกี่ยวกับพวกรถไฟของเยอรมันมันจะโจมตีที่ปารีสแล้วก็ผมอยากให้คุณเรามีเวลาไม่มากที่จะรีกุ๊ปทีมแล้วก็หยุดมันมีตัวประกันคือเมรินเย่ใช่ปะขอบคุณนะครับแต่ว่าทำไมทำไมเราต้องไป นั่นคือคำถามที่ว่าทำไมทีมคุณถึงกรุบกอมาเพื่อทำ SOE าคยกันมาไม่ต้องห่วงนะครับผมใช่ไหละเอเจนตวิเวียนโคลโคลเลยนั่นแหะเขามีข้อมูลเขาส่งข่าวให้เรามันเยี่ยนโอ้ยทไมไม่พูดพูดว s าด wheels การรปลา,าว,ว่านั่นแหละรบเที่ยว้เทขอารี้น้ปไม่ทนันช่วยค่อยพูดหน่อยได้ไหมกูไม่ได้เกง่งากิจขนาดน,านั้นไอ้บ้ากูกงูปาปาสนไปจะไปนะเรามีอย่รเ้าของรถไจะมาสว้โจมตีเหนือรัฐเวนอมันคนี้โรแมนติก Alright, there's our target. น right. right. ั่นแหละเป้าหมายเรา You gotta give those crowds some credit. Trains right on time. Biggest train I've ever seen. Biggest train I've ever seen. รถไฟโคตรใหญ่เลยวะนั่นแหละนี่จะขนอาวุธด้วยเหรอนี่เพนเซอร์เพนเซอร์สูสวัวสองสองร้อยเออจุดขูดแขวนมันยิงไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Alright. ศัตรูนั่นแหละวิเวียนวิเวียนแล้วผมจะไปโจมตีมันที่ไหนแต่เนี่ยครับคุณกับซัสแมนไปที่กุยโฮ มาไอ้เชี่ยอะไรวะทุกคนมามตามมตามเชี่ยกูตาม,มาาาเร์ยงสไนเร์เงียบเงียบยิเงียบเยี่ยมแลเนี่ย,อยอตอนนี้ออฟฟิเซอร์อ

นี่ไงดีเขาได้ระวังนะระวังเอ๊ะพูดที่อะไรเงียบเงียบ กลัวก็เห็นคนล,ล่างาของน้องหน้าต่างเมื่อกี้แล้วไปต่อเรอะเพื่อน ต่ำๆเ,าเ้าค่อยๆไปช้าๆ 我也找啊。 สันนิษอยากจะใช้ที่นอนโซฟีเียว ร้านสงสัยแบบเอ้ะไม่มีไม่มีอะไรมึงเดินมาดูดิไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้นกูอยู่นี่

อ oh, okay. oh, ันนี Thanks, ้มีเ mm อ้ยศัตร yes. ูด้านหน้าไปยิงยิงเคเคงหมามามเฮียหมามเฮ้ยหมาไหนมาไหนมาไหนน้องแกะอ่ะองเน้ตอ่ะหองเน็้องเนมเออเออเออหมาแดกกูจะเฮียหมาแดกกูจะตายเพราะหมา เอ้ยกูฮ right e ิวอยู่นี่ก็กัดจังเลยไอ้เขี้ยนี่เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนแล้วกูปลาเลยเออเรียบร้อยที่อ่ะติดโดนเพื่อนกู มึงยิงมันสิมึงเก็บไว้หาบหรอฮะยิงมาสเฮียแค่ยิงคงยากมั้งญาติมึงคงไม่ตายหรอกออไ Shit! ahead! Toss out a grenade! We'll never make it! There's still time! I need that aid kit! All right, everyone, get to the train! the train's leaving! Come on, we can't let him get away! It won't take Get your

นะอุ yes. tá, ้ยหลังหลังโอ๊ยหืมราบตัวกูไปหมดเลยกูไม่ได้เข้ามาเลยเฮียไกลเลยเริ่มไกลเลยตอนนี้กูกี่แชปเตอร์แล้วเนี่ยเฮ้ยกี่รีแล้วโอ้ยของสอนให้เล่นลูกสองเฮียฮะนี่ดิมาเช่นี้อ่ะ ไอสัตว์ตายกูจำได้ว่ากูเล่นกูจำได้ว่าด่านนี้กูเล่นแล้วกูรีไปหลายรอบมาขอกระสุนเบี้ยมเดี๋ยวกักูจะได้แม่ระเบิดอากไปอีกทีระเบิดเอากาศไปด้วยนี่ Dulce oh, it! On it! Uh, he's go uh. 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 right through the post office! He's killed! เาซุ่ม45โอเคแล้วเนี่ยไปที่ประตูเปิดได้ไงล่ะเฮ้ยเขี่ยไหมไปที่ประตูม er ึงก็ใจเย็นๆสิไอ้เขี่ยรอสามนาทีมึงไม่ได้แล้วแดเนียลไปประตูโอเคเขาเปิดได้เห็นะระวังเใส่มราเว้ยไอ้ไอเห็นไหมแดนเนียลลุกขึ้น เออกูรู้แล้วกูร yeah. no, ู้แล้วเพื่อนเศลาวงมันยังเหลืออยู่เลยเมื่อกี้ไปไปเถอะไปเถอะไปเดี๋ยวกูขับเองกระจอกพุงหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยออกตัวสิเหี้ยวไปใช้ได้เกี่ยววะอะไรเนี่ยเปลี่ยนอะไรบนางคนเลยับไวเพื่อนเฮ้ยระวังโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ท่าไว้อย่าท่าไว้เฮ้ยกอนไว้จับไว้ Can you see อะไรบะเดเนี้ยเดี๋ยวสแก โทษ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 เดนิเอ้ขวาเราพลามมาแล้วใต้สะพานโอยโอนโอนโอนขวาอุ้ยซ้ายอุ้ยอุ้ยเบี่ยงซ้ายไปซ้ายสวยแม่งเชี่ยแม่งยิงเราระวังเพื่อนเอ้ยกูระวังอยู่เพื่อนโอ้โหไอ้เชี่ยกูสับสายเป็นงูเลยเร็วบวดเร็วได้เท่านี้เพื่อน

<laughs> we gotta to get to the front of the train! We're firing! We're firing! มนี่ขนมไปแล้วเยี่ยมเลยเราไปตรงนี้มันมันจะยิงเราไม่ได้ถ้าเราใกล้เมื่อกี้ระเบิดเอ้าไอ้เชี่ยระเบิดเอ้ายิงโอเคมันล่วง้วเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดไอสัตว์ม้วนตะเก็บระเบิดออกไปโอ้ยเฮ้ยเว้ยเลยเฮ้ยดิบดิฟเฮ้ยเชี่ยระไฟเต้ย

ตู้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 ไอ้คือรถถังรถถังน้าตู้เฮ้ยโอ้ยไม่ใช่รถถังครับมันคืออ่ะโอ้โหเสียหลังกานกุลาไอ้บ้านบ้านอือเหรออกุลากุลาทุกอย่างทั้งรถถังทั้งถังน้ำมันโดนบ้านล้มทับตายเนีดใน่ไหมแต่เอ้ายังไม่ตายเดี๋ยนี่มึงอยู่ไหนเนี่ยกูโดนบ้านทับอยู่เพื่อน ก็เราไปหาเพื่อนแข็งใจไว้แป๊บเออดีแล้วเพื่อนกูเมื่อกี้กูเห็นอุกกาบาตเต็มเลยนั่นแหละเพื่อนผมเองจะเชื่อเลยเราทำได้แม่จะต้องเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์แน่เกียรชสันเฮ้ยระวังเอาพุ่งตามมาเดี๋ยวจะพาไปหาด้วยขอโทษนะคุณใครเนี่ยเพื่อนอะตอนนี้รีบเถอะเดี๋ยวได้พากลับหน่อย

เดี๋ยวแต่ระเบิดควันกูปาแดงวายอะไรครับหน้า,ามองไม่เห็นอ่ะโอ้ยควันเยอะเกินพี่น้องเอ้ยสบายดีนะครับไม่สบายอย่าดูเลยคุณผูช้ชมอาจจะไม่ทันมุกนี้นะสวัสดีครับสบายดีครับ สบายยังมาดูมึงเลยตื๊ดนี่เงอ้ยโอ้ยโอเล่เจ๋งมากโอ้ยนี่ยเอาปลาระเบิดสากมาเอากลับไปเลยขอบใจที่จุดชนวนให้เพื่อนโอ้ อ้าวไหนวคะค่ะลูกซองไม่กับหัวน,นี้ดีกว่าค่ะก็แปดลีโหลดเฮ้ยหัวมันนัดเดียวมันเห็นผลไงครับจบเลยน,นัดเดียวก็ป้งใครเป็นไรไว้รถไฟสปอน อ้าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นวะนี่กูปรับปรับอะไรผิดปะเนี่ยทำไมมันอย่างนี้ละ่ะ h าย normal cast shadow on on h าย texture ก็หายนี่ก็หายหายหมดเลยทำไมภาพมันโหลดอย่างนั้นวะ บักอ๋อจริงจังมะเนี่ยโอ้ยโอ้บักเหรอเหโอ้เรื่องมึงนะครับบักก็บักไปเถอะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนยิงทำไมเดี๋ยวบนึงกูเลิกซ่าก่อนลูกหมด มาอืมกูมีลูกแล้วมาลบลบเดยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีหัวคนนันนอะไเลิกตั้งสโคบจ้าสโคบกูแม่นกว่าไหนน้องอืมหัว เอาปามาปามากูอยากได้อยู่พอดีเอาไปนี่แหละหัวหนึ่งใครก็ไม่รู้ล่ะยิงละเฮ้ยมันได้ยินเสียงหมาโอเคไม่ถึงรังแกหมาเอาหมาเอ้ยซัดแมนแม่งเอาหัวบังขอบคุณมากเพื่อนสงครามครั้งนี้ไม่มีมึงกูจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง

ย้ยใครมันยิงกาดเชีย่ยแล้วมึดวมวงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮเจ็บปะเนี่ยมันยิงมึงนเฮ้ยมันเปลืองม,ม,มึงอย่าเพิ่งยิงสวนได้ไหมละ่ะ พี่น้องเอ้ยโผล่หัวมาโผล่มามือก็ได้แล้วเออเขี่ยจบๆไปหนึ่งนัดขอบคุณมากตกโอ้เพื่อนเอ้ยอะไรแบบกูมีเรื่องจะปรึกษาอะไรไม่ต้อง ขอหน่อยผมไม่ทำเที่ยไรเลยเหมือนอย่ากูดันหนึ่งนอนเนียนนอนอไป,ไป นะครับหน่อยของคุณอยู่ข้างหน้านั่นแหละโอเคขอบคุณที่บอกแต่กูก็อยากทราบนะโอเคโอ้ยขอบคุณมากครับที่ช่วยกูต่อสู้กับสถานการณ์บ,บ,บ,ณบกักบักเครียดอะไรก็ไม่รู้เต็ไมไปหมดอ๋อ <c oughs> จะจำได้เหรอ จริงสุดถ้าขับวกเราพยยาไจทำนะรอสวร์รอสวร์รอสโรรอสโรขอโทษนะครับที่มันเกิดอาการผิดแผนนิดหน่อยแต่ว่าเออ่ต้องกบืมนะ is no. so no not right, Major. Don't know how, but we'll survive. Reckoning turned life around with myself. Tough French gal, goes by Rousseau. She's a member of the Resistance, yeah. as and if you can believe it, she made us paw through the wreckage for some papers. Rousseau. She needed them for a mission in Paris, and she had a job for us too. She had a job too. By blowing up that train, we bought Paris more time. <gasps> now, <shake Smithson>